สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่สาวดำพารวยก็มาถึง จังหวัดมหาสารคามแล้วนะคะ มาถึงจังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็จะต้องออกไป ขอนแก่นนะคะ ไปขอนแก่นแล้วก็ ไปอุดรไปหนองคายนะคะ รับพ่อปู่โอเล่กับน้องหมาสองตัวนะคะ โทรไปพ่อปู่ โอเล่ก็เตรียม เตรียมเอ่อเตรียมของเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็เจอด่านนะคะ เจอเจ้าหน้าที่ที่กำลัง ตรวจด่านนะคะ
ได้ครับผมได้หน่อย
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เกี่ยว มีอะไรผิดคะ
น่าจะเป็นภาษีหรือเปล่า
ภาษีไม่ขาดนี่คะ ค่ะพี่พี่เย็นจิตพรเทวีค่ะ ค่ะ
มาจากไหนครับผม
มาจากวัดเอ่อถ้ำมาจากวัดถ้ำปู่น้อยจ้ะ ไปทำบุญมาค่ะ แล้วก็กำลังจะไปที่ ไอ้ บ้าน ไปไปรับพ่อปู่โอเล่
การการเป็นไงบ้างพี่
เนี่ยก็ ก็การการงานไม่ได้ร้องเพลงเลยเดี๋ยวนี้สามปีแล้ว
เออ
ก็จะถามอยู่เดี๋ยวให้ถามหน่อยว่า พี่จะไปออกไปจะไปลำน้ำพองอ่ะจะไปลำน้ำพองใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ต้องเข้าขอนแก่น จะไปหนองคายแต่นี่เขาบอกว่าให้มายางตลาด
อ๋อตรง
มายางตลาดแล้วก็ไปอะไรเชียงยืนเรืออะไรอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เชียงยืนเลิกออกไหนลำน้ำพองใช่ไหม
ก็เชียงยืนก็
คือคือเขาบอกว่าให้ออกลำน้ำพองน่ะ
เชียงยืน น่าจะออกไอ้ ยิงเข้าไอ้ ขอนแก่นแล้วออกตาชาร์จเลยครับ
ไม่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 เข้าไม่เข้าขอนแก่นค่ะจะไปออกลำน้ำพอง เนี่ยเขาบอกว่าให้มาเส้นนี้เออ
ครับไปยางตลาดแล้วเข้า เข้าเข้าเส้นในเชียงยืนอะไรครับ มันจะมีแค่ไป
ค่ะ จะขอไป
ภาษีขาดแล้วพี่นะ
เอาสีขาดเหรอ
ครับ
ขออนุญาตไปก่อน
ได้ได้ได้ต้องให้โอกาสเพราะว่าเดี๋ยว น้ำมันขาดตั้งแต่หกตลาด
แล้วโอ้ขอบคุณมาก จะไปรับพ่อปู่โอเล่ขอบคุณมากค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็เจอเจ้าหน้าที่ใจดีนะคะ เจอเจ้าหน้าที่ที่ใจดีมากเลยทีเดียว <laughs> นะคะ อ่า ก็สาวดำก็จะไปรับพ่อปู่โอเล่นะคะพอดีเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าโอเคอนุญาตขอขออนุญาตให้ไปก่อนนะคะ จ้ะโอ้ ทีนี้อย่าลืมนะคะอย่าลืมงวดหน้าคือวันที่หนึ่งสิงหาเนาะกรกฎาสิงหา วันที่หนึ่งสิงหาอย่าลืมนะคะทุกคนจะต้องได้มีโชคและได้สร้าง พ่อปู่ รูปปั้นรูปปั้นรูปพ่อปู่ ศรีสุโธที่ สระน้ำสาวดำแน่นอนค่ะทั้งรูปปั้นแม่ย่านะคะนี่ไงไปเชียงยืน ทั้งรูปปั้นแม่ย่า อ่า แม่ย่าศรีปทุมมานะคะ เขาบอกให้เราไปเชียงยืนใช่ไหม เชียงยืนใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เหรอเชียงยืน ถามกันได้ถามกันได้ ลูกลาลูกลาแม่ถามนะลูกไป อันไปเชียงยืน อ๋อ <laughs> เออตามไปกับบุหูเนาะท่านผู้ชม เชียงยืนไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ เพิ่นคือมาว่าให้ตีกับขอนแก่นเนาะบัดนี้เนาะ สร้างว่าแท้ ไปไป โอ้ยนั่งกับว่าสิไปนั่นขอนแก่นจังไหนไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ เพิ่นว่าต้องเข้าขอนแก่นผัดว่าซานั้นออกน้ำพองผัดว่า โอ้ย มีบ่มีคนบ่นี่ มีเนาะบ่มี อืมไปอีกเฮาพี่น้อง อันนี้มันเขียนว่าจะได้ยางตลาดสิบกิโล ยางตลาดกาฬสินธุ์ ยางตลาดอีกสิบกิโลท่านผู้ชม พอไปฮอดยางตลาด แล้วก็ออกน้ำโพน้ำพองเขาว่าจังสั้นท่านผู้ชมฮะ ฮอดใส่ฮอดกันแล้วเนาะโอ้ยไปรับพ่อปู่โอเล่จะแม่นไปยากบ่พี่น้องเอ้ย เพราะว่านั่งมีธุระไป พุ่นบัดนี้เพิ่นว่าผู้จังเพิ่นก็ว่าให้ ไปทางนางบ่เคยไปเนาะเพิ่นว่าไปอุบลไปไปมุกดาหารไปนครพนมไป เซกาเพิ่นว่าโอ้ยจังได๋สิไปเป็นเพราะบ่เคยไปดูแล้วเคยไปตั้งแต่สมัยดังๆไอ้เพลงลำเพิ่นโต้ลมหนาวไปแสดงที่เซกานะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามค่ะ เคยไปแสดงตั้งแต่ยี่สิบสามจากนั้นก็บ่เคยไปจักเทื่อนั่งก็เลยบ่กล้าไปแล้วจักไปทางใดก็บ่ฮู้บ่ แขกก็เลยบ่ฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแฟนคลับเพิ่นบอกว่านั่น เลขเลขด่วนนะคะเลขด่วน เลขด่วน พ่อปู่สามแปดเก้า เพิ่นเพิ่นเขียนให้เนาะก็เนาะเพิ่นสรุปให้นะ ส่งมาให้สาวดำสาวดำก็ส่งต่อเลยค่ะให้ เอฟ ซี ทุกคนค่ะเอาลง อ่ามา ลงช่องก็เอาลงนะคะ อ่าก็จะมีเลขเก้าหก ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด ศูนย์สองแล้วก็แปดสองเท่านั้นแหละค่ะมีเลขห้าตัวนะคะ นะคะ มีเลขห้าตัวท่านผู้ชม ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ สาวดำจะบอกแฟนคลับไว้เลยค่ะ ต่อไปนะคะพ่อปู่กลับมาแล้วพ่อปู่บอกว่าให้เอาลงไม่เกินห้า ห้าคลิปหกคลิปค่ะให้เอาลงไม่เกินห้าหกคลิปเท่านั้น นะคะสาวดำก็จะตัดออกหมดนะคะ ก็จะเอาไว้แต่หลวงพ่อมีชัย นะคะ ที่ท่านให้เข้า สองงวดแล้วนะคะ แล้วก็ สูตรของพระน้องนะคะ แล้วก็ปู่เกี้ยงน้ำเตย แล้วก็พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็พ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ นะคะ แล้วก็มีอีก อีกคือคือท่านจำไว้เลยนะคะ ว่าสาวดำจะลงให้ท่าน ช่องสาวดำพารวย ช่องดำมหาเสน่ห์ channel ช่องเย็นจิตพอติคอมโบ จะลงคลิปเกี่ยวกับเรื่องหวยไม่เกินหกคลิปนะคะ ตามคำสั่งพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ ตามคำสั่งพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ที่ท่านให้เอาลงไม่เกิน หกคลิป อย่างน้อยห้าคลิปอย่างมากหกคลิปเท่านั้น นะคะ บอกกันต่อๆไปค่ะ นะคะหลายๆช่องนี่สาวดำเห็นลงกันเป็น คือลงกันเรียกว่า ไม่ต่ำจากห้าสิบคลิปหกสิบคลิปเลยค่ะกว่าหวยจะออก นะคะ แต่ช่องสาวดำตามพ่อปู่ศรีสุโธบอกให้ลงแค่ห้าคลิปไม่เกินหกคลิปค่ะ เท่านั้นเองนะคะพ่อปู่กลับมาแล้วสาวดำก็ดีใจจังเลยท่านบอกกับสาวดำบอกว่าเอางวดแรกไปเพิ่นบอกว่าเอาไปซิมก่อนไหว้เพิ่นพูดตอนที่ท่านพูดอีสาน <laughs> ท่านบอกว่าลูกเอาไปซิมก่อนนั่น โอ้ยเพิ่นก็มาอีกเมื่อคืนนี่เพิ่นบอกว่าพ่อให้เอาไปซิมก่อนเอาสองตัวไปก่อน งวดหน้าท่านให้สามตัวแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะตั้งจิตอธิษฐานว่าจะช่วยสาวดำสร้างรูปปั้นพ่อปู่ศรีสุโธและรูปปั้นแม่ย่าศรีปทุมมา รูปพญานาคนะคะลูกคือรูปพ่อปู่กับแม่ย่านะตัวใหญ่อยู่ในสระของสาวดำนะคะที่สระที่สวนธรรมนั่นแหละค่ะที่ท่านอยากอยู่ตรงนั้นนะคะท่านบอก ท่านบอก ท่านมา ให้โชคให้ลาภและให้สร้าง รูปปั้นพ่อปู่กับแม่ย่าในสระน้ำที่สวนธรรมของสาวดำนั่นแหละค่ะ ท่านพูดแบบนี้สาวดำก็พูดตามท่านนะคะ ขอให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าท่านพูดแบบนี้สาวดำก็พูดให้แฟนคลับฟังตามที่ท่านพูด ทุกคำค่ะและท่านก็บอกว่าให้เอาคลิปหวยลงไม่เกินห้าคลิปถึงหกคลิป ค่ะ สาวดำก็ต้องทำตามที่พ่อปู่แม่ย่าบอกนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม นะคะ คนที่ติดตามสาวดำมาตั้งแต่เริ่มต้นมาสองปีนี้แล้วนะก็คงจะรู้ ว่าสาวดำพูดตรงไปตรงมาคำไหนคำนั้นนะคะ ค่ะคือถูกก็คือถูกก็ไม่ถูกก็คือไม่ถูกนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะที่ยังให้ความรักและความเมตตากับสาวดำพารวยด้วยดีเสมอมานะคะ น้ำใจของทุกคนสาวดำไม่เคยลืมค่ะ และโดยเฉพาะการสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศล เอฟ ซี ของสาวดำสาวดำกล้าฟันธงให้และรับประกันในความที่มีความช่วยเหลือในความที่มีความเกื้อกูลมีความที่เป็นสายบุญจริงๆค่ะสวนธรรมแม่สาวดำสวนธรรมสาวดำไม่ได้มี ไม่ได้มีของของอ่า เอ่อนายทุนคนไหนมาก่อสร้างเลยนะคะมีแต่ เอฟ ซี ของสาวดำกับสาวดำเท่านั้นค่ะที่สร้างเนี่ยตัวเลขได้มาจากไหนตัวเงินได้มาจากไหนก็มาจากเลขโชคลาภ ที่ท่านถูกแล้วท่านก็ส่งมาช่วยสาวดำนะคะ อ่าคนละร้อยสองร้อยห้าสิบบาทยี่สิบบาทก็มีค่ะบางคนมีเยอะก็ส่งให้เยอะนะคะสาวดำก็ค่อยทำมาตามที่ท่านเห็น นะคะสาวดำก็ไม่ได้เอาไปซื้อบ้านซื้อที่ซื้อทางตรงนั้นไม่มีเลยค่ะหนี้สินตรงไหนสาวดำมีก็ไม่เคยที่เอาเงินบุญไปใช้เลยนะคะ นอกจากสาวดำจะได้ของสาวดำเองคือถูกด้วยตัวเองเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างเงี้ย ก็มีแต่ก็มาออกช่วยทำบุญด้วยกันกับ เอฟ ซี ของสาวดำเรียกว่าสวนธรรมสาวดำนี่เป็นเงินของ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ คือ เอฟ ซี ทุกคนที่ช่วยสาวดำสร้างสวนธรรมแห่งนี้ค่ะไม่ได้มีนายทุนนายรอนที่ไหนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนฟังไว้แล้วก็ดีใจภูมิใจค่ะภูมิใจว่าสวนธรรมแห่งนี้เป็นสวนธรรมของแฟนคลับทุกคนค่ะที่ช่วยดูแลสาวดำมาตลอดเพราะฉะนั้นเมื่อหมดโควิดแล้วทุกท่านมีสิทธิ์มาเยี่ยม สาวดำที่สวนธรรมแห่งนี้เพราะถือว่าเป็นสวนธรรมของทุกคนนะคะแล้วก็มีข้าว มีมีมีของอยู่ของกินอะไรที่อยู่ในสวนธรรม เอฟ ซี มา มาเยี่ยมสาวดำก็เก็บกับ ก็เก็บไปกินไปอยู่ได้เลยนะคะเพราะเป็นสวนธรรมของ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ เพราะสาวดำมั่นใจค่ะว่าทุกคนเนี่ย ส่งเงินมาช่วยสาวดำ อ่าคนละน้อยละมากเข้ากันไปนะคะเพื่อสร้างสวนธรรมแห่งนี้สวนธรรมตระหนักดีว่า เอฟ ซี ของสาวดำทุกคนนะคะมีสิทธิ์ที่จะมาเอาของอยู่ของกินในสวนในสวนธรรมสาวดำเมื่อเวลามาเยี่ยมสาวดำค่ะจะนอนพักนอนคืนได้นะคะคุณแม่สาวดำก็วางไว้ว่าจะทำเป็นกระกระท่อมหญ้ามีแคร่มีมุ้งมีอะไรหากว่ามาเยี่ยมแม่สาวดำมาเยี่ยมสาวดำแล้วก็จะเพื่ออยากจะนอนสาวดำก็จะมี แล้วแต่บุญบาวาสนานำส่งให้มีห้องน้ำ ให้มีแท้งน้ำอย่างนี้แหละค่ะ เผื่อว่าทุกคนหมดโควิดแล้วมาช่วยมามาเยี่ยมแม่สาวดำได้มานอน พักผ่อนกับแม่สาวดำอย่างเงี้ยนะคะขอทุกๆท่านโชคดีจำไว้นะคะ พ่อปู่ท่านเน้นมาจำไว้ค่ะ เลขพ่อปู่ศรีสุโธเลขตาเกี้ยงนะคะ ซึ่งท่านก็รู้ว่าตาเกี้ยงมายังไงไปไงนะคะ กับน้องหนามเตย แล้วก็เลขของอาจารย์มีชัย แล้วก็เลขของพระน้องกับแล้วก็เลขของพ่อปู่สามแปดเก้านะคะ นะคะ ขอให้เข้าใจนะคะว่าพระน้องก็คือพ่อปู่สามแปดเก้านั่นแหละค่ะ ในนามของท่านนะคะคือพ่อปู่สามแปดเก้าแต่สาวดำจะเรียกท่านว่าพระน้อง ขอให้ท่านขอให้ท่านรู้ว่าพระน้องน่ะก็คือพ่อปู่สามแปดเก้านั่นแหละค่ะ นะคะจะได้นั่นแล้วทุกคนนั่นนะที่ซื้อเลขนั่นไม่กลับตับแตกนะคะ สาวดำพูดอยู่ประจำไม่กลับตับแตกนะคะ โอ้ยส่งมากันทั้งนั้นเลยสาวดำนั่งจิ้มส่งไปในไลน์เนี่ยเป็นประมาณสี่ห้าร้อยคนน่ะ แล้วท่านบอกว่าซื้อแต่ศูนย์เจ็ดค่ะ ไม่กลับเอาอันนั้นก็เป็นเรื่องของท่านมีเลขแค่ห้าตัวเอง นะคะ มีเลขเก้าหกศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์สองแล้วก็แปดสองเท่านั้นเองท่านบอกว่าเลขหลายตัว ท่านจะให้สาวดำส่งไปตัวเดียว หรือสองตัวสาวดำก็ไม่กล้าส่งนะคะ เพราะว่าก็ไม่รู้มันจะออกไหมไอ้ห้าตัวเนี่ยก็ส่งไปเป็นถึงดวงบุญวาสนาหรอกมันถึงได้ ได้เข้ามาตามนั้นแหละนะ โอเคจ้าขอให้โชคดีค่ะ ต้องมีสติในการซื้อลอตเตอรี่นะคะ อ่าเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่สองสามสี่ห้ายังรอท่านอยู่นะคะ ขอทุกๆท่านโชคดีจ้า